ถึงแม้ว่าผมจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าผมก็ฟังได้ฟังแล้วก็คิดได้แล้วสั่งการเร็วสั่งการเร็วเดินช้าหน่อยไม่เป็นไรครับนะครับแล้วก็มีความหนักแน่นในการที่จะทำงานให้กับทุกๆท่านแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมตัวเบาครับ
หลังจากนี้ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะมีการปราศัยใหญ่ ที่กรุงเทพเป็นการปิดท้ายในวันที่ สิบสอง
ครับ
จุดสำคัญที่สุดที่จะชี้ขาดที่จะดึงใจคนอย่างง่ายๆอย่างตัวผมเองเนี่ยสมมุติผมเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ผมอาจจะยังลังเลว่าจะเลือกใครยังไงท่านจะซื้อใจคนอย่างพวกผมยังไงครับ
ก็ ก็ซื้อใจว่าผมได้ทำงานให้กับประเทศชาติให้กับประชาชนมาเยอะนะครับแล้วเราเราก็พร้อมจะมาเพราะว่าผมเป็นคนตัวเบานะครับก็ผมไม่มีไม่มีภาระอะไรที่ว่าแล้วผมมารับใช้ประชาชนโดยตรงเพราะผมเป็นคนหนักแน่นนะครับนะครับ
อืม ครับ อืม ตัวเบาแต่หนักแน่น
แต่หนักแน่นแล้วเราฟังคนนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อสร้างความรักความสามัคคีให้กับคนไทยในชาตินี้
ครับ
นะครับผมพร้อมที่จะทำงานให้กับประเทศชาติ และก็ประชาชนทั่วไปครับ
ถ้าผมเข้าคูหากากบาทเลือกเบอร์สามสิบเจ็ดนี่ ผมจะไม่ผิดหวังใช่ไหม
รับรองครับไม่ผิดหวัง ผมรับรองว่าถ้าผมได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศชาติจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
นะครับจะเจริญกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ครับ
ครับอ่านี่ก็ถือว่าเป็นการฝากเอาไว้อ่ะคำถามทิ้งท้ายที่คนถามมาเยอะเลยฝากมาหาพลเอกประวิตรหน่อยเวลาท่านไปลงพื้นที่ท่านใส่เต็มเลย กำไลที่เป็นสร้อยๆเป็นประคำประคำอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ใช่
ท่านสายมูปะ
ไม่ใช่สายมูแล้วครับ
ไม่ใช่สายมู
คือผมก็เป็นคนกราบพระ
อืม
ตามที่ผู้ใหญ่คุณแม่สอนมานะครับไหว้พระสวดมนต์อะไรเงี้ยกันนะครับ
ครับ
ก็ แล้ว อาจารย์อาจารย์ที่เอามาให้ผมก็หวังดีแต่ผมว่าเอานี่ใส่ข้อมือไว้นะเพื่อจะได้ปกป้องอะไรผมก็ใส่ ไปถ้าผมจะจะทำไม่ไปเอาเองนี่คงยังไม่มีหรอกครับ
<laughs> แต่ผมเห็นท่านแวะไปไหว้ตลอดเลยนะ
ครับเข้าไปไหว้ไหว้พระก็ เข้าจังหวัดไหนที่เขาเป็นอะไรที่เขามีความที่ประชาชนจังหวัดนั้นนับถือก็เราก็ต้องไปไหว้
อืม
ไหว้ต้องไปแสดงการเคารพต่อจังหวัดนั้น
อืม
นี่ผมไปมาทุกจังหวัดผมก็ไหว้ทุกจังหวัด
อ๋อไม่ใช่แบบเอ้ยเล่นของเล่นอะไรไม่มี
โอ้โหไปเล่นอะไรฮะ
<laughs> ไม่ใช่สายมูเอ้ยจะได้คำตอบอะคนฝากมา
เออไม่ อ่าไม่
ครับ
ไม่ใช่แล้วครับผมไม่ใช่สายมูสายเมอเลยครับ สายที่นับถือศาสนา
อืม
นับถือศาสนาพุทธนะครับ
ครับจริงๆก็เป็นวาระเร่งด่วนเหมือนกันนะเรื่องศาสนาตอนนี้ผมเห็นปัญหาเยอะอยากจะฝากไว้เผื่อลุงป้อมจะได้ได้เป็นนายกนะฮะอยากจะฝากปัญหาสังคมข่าวคนดูช่องเราเจอทุกวันเลยฆ่ายาเสพติด
อ่า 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 อ่า
นักเรียนตีกันเนี่ยทุกวันเลย
ครับครับ อ่า
ฮะ
ในเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำ
อืม ครับ
ทำ
ฮะ
ทำให้ได้
อ่ะสุดท้ายนี้ผมมีเวลาให้นิดเดียวผมไหนๆเจอพลเอกประวิตรพลเอกประวิตรมีโอกาสเจอผู้ชมทางช่องแปดอยากจะฝากอะไรก่อนที่จะลงคะแนนเลือกตั้งครับเชิญครับ
ก็ผมก็ฝากไว้กับ ประชาชนทุกคนด้วยนะครับฝากเลือกพรรคพลังประชารัฐเบอร์สามสิบเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็เลือกผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐเราพยายามเลือกคนดีคนเก่งมาทำงานนะครับแล้วก็ เลือกผมไม่ผิดหวังนะครับผม เป็นคน ถึงแม้ว่าผมจะพูดไม่เก่งนะครับแต่ว่าผมก็ฟังได้ฟังแล้วก็ คิดได้แล้วสั่งการเร็วสั่งการเร็วเดินช้าหน่อยไม่เป็นไรครับนะครับแล้วก็มีความหนักแน่นในการที่จะทำงานให้กับทุกๆท่านแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมตัวเบาครับไม่ต้องการอะไรแล้วครับอายุเยอะแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ